โอ้ สั่นเลย ครับผมกลับมากับคลิปกล่องสุ่ม Kamen Rider มาสไรเดอร์ที่ไม่ได้สุ่ม พี่มาเปิดดูกันว่ามันคืออะไร นี่ ออกมาเลย นี่มีใครรู้บ้างว่ามันคืออะไร มันคือ ข้อมือของ Kamen Rider Wizard นะฮะ ซื้อมาเพราะเป็นเขียวเหลืองแดงเลย นี่ ความสวยงาม มีงานดีงานดีครับ ว้าว ว้าว ระบบปกติครับ เดี๋ยวลองเทสฐานกันดู เออฟ้าฐานอยู่ไหนเนี่ย อ้าวฟ้าฐานอยู่ไหน ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ ที่ไหนอ่ะ อืม เฮ้ย มีฐานด้วยครับ มีฐานด้วย เจ๋งเจ๋ง สวยมาก โอ้ โคตรสวย บอกเลยโคตรสวย โอ้ย สวยมาก ความงาม ครับผมสำหรับคลิปเอ่อกล่องสุ่ม Kamen Rider มาสไรเดอร์ ที่ไม่ได้สุ่ม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ชอบ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย